เอาละครับทุกท่านวันนี้ผมจะนำพาทุกท่านมาพบกับความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าเป็นความมหัศจรรย์จากธรรมชาติครับทั้งหมดเจ็ดชนิดเจ็ดพลังมหัศจรรย์ผสมผสานอยู่ในผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวครับท่านจะได้รับสุขภาพที่ดีพลานามัยที่แข็งแรงเป็นยาอายุวัฒนะและที่สำคัญครับจะได้ทั้งในเรื่องของผิวพรรณทำให้กระจ่างสดใสมีความเป็นสาวนะครับมีความสวยสดใสคงความอ่อนวัยได้ยาวนานครับและนี่คือโกเรจินดี โกเรจินดีครับต้องบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติครับประกอบไปด้วยโสมซึ่งเป็นโสมสกัดจากเกาหลีครับไปส่งไปสกัดถึงโรงงานที่เยอรมนีกลับมาเป็นรูปของสารสกัดที่มีจินโซโนไซด์เข้มข้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ และประกอบไปด้วยทั้งหมด ยี่สิบสอง ชนิดครบถ้วนตามมาตรฐานครับยังมีในส่วนของสารสกัดจากนมผึ้งซึ่งช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพบำรุงผิวพรรณและที่สำคัญครับมีเห็ดหลินจือซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ครับดีเน็ทเวิร์กเองคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือสายพันธุ์สีแดงครับกาโนเดอร์มาลูซิดัมท่านจะได้รับความมหัศจรรย์ของตัวเห็ดหลินจือครับช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายแก้ปัญหาอัมพฤกษ์อัมพาตรวมถึงโรคมะเร็งนะครับสามสกัดสามสารสกัดตัวแรกที่ผ่านไปครับต้องบอกว่าช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพนอกจากนั้นยังไม่พอครับยังมีทั้งในส่วนของสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสสองตัวนี้ครับจะช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆเลยและที่สำคัญครับจะช่วยทำให้แก้ปัญหาเรื่องฝ้าแล้วก็กระนะครับนอกจากนั้นยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากแอลซิสเตอีนครับเป็นสารตั้งต้นในการผลิตกลูตาไทโอนให้เกิดขึ้นในร่างกายช่วยทำให้ขับล้างสารพิษออกจากร่างกายและที่สำคัญครับทำให้ผิวพรรณกระจ่างสดใสขึ้นและสุดท้ายครับยังมีสารสกัดที่เรียกว่าแคลเซียมแอสคอร์เบตเป็นวิตามินซีชนิดหนึ่งครับมีอนุพันธ์เป็นกลางช่วยทำให้เสริมประสิทธิภาพของสารสกัดทุกตัวที่กล่าวมาแล้ววันนี้ครับท่านสามารถดูแลสุขภาพง่ายๆด้วยทานสารสกัดจากโกเรจินครับผิวพรรณท่านจะเปลี่ยนแปลงสุขภาพท่านจะเปลี่ยนไปและวันนี้ครับสุขภาพท่านจะดีและก็มีผิวพรรณที่สวยงามครับและพบกับความมหัศจรรย์สัมผัสได้ด้วยตัวเองครับกับผลิตภัณฑ์โกเรจินดีครับ